มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงยืนนิ่งดิป้อมยืนนิ่งดิ
เนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ยเออหน้าอ๋อมันมีชื่อมึงขึ้นเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวป้อม ตามมากดกดสี่ไอ้ป้อมไปไปกดสี่ครั้งกดสี่ครั้ง
กดสี่ครั้งคือชื่ออะไรวะ
เออกดสี่ครั้งก็จะเออไปไป
เชื่ออะไรเนี่ย เอ้ยมันคือดันอะไรเนี่ย
ไปไปสู้ไอ้ป้อมไอ้ป้อม
หวยอะไรไม่รู้กู
ใส่ใส่
เข้าไปฟันอุ้ยที่มันบล็อกโคตรจังวะไอ้จัด
ไอ้ป้อมโอ้ยกูตายไอ้ป้อม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียน่ากลัวชิบหายเลยสัตว์แล้วนี่วะกูวิ่งนะ
เฮ้ยเรารอสมาชิกทีมอีกสองคนอยู่
นี่ไงนี่ตายไป
โอ้
ตายไปธนูไอ้สัตว์เออ เฮีย
เฮ้ยไอ้ป้อมนี่นี่ตัวนี้โอ้ยลุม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 
เฮียไม่รู้ นี่เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิอุ้ยกูโดนหลังเข้าเพื่อน
สวยตัวนี้ตัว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 นี้อะไร โอ้ยเวงเวงนี่โอ้ยกูปัดติวเลย
เฮ้ยตัวนี้เออเดี๋ยวกูช่วยกูช่วยเอออันนี้
เฮ้ยกูกูชูโอ้โห เฮ้ยป้อมชูกูดิป้อมป้อมชูกูนี่ข้างล่าง
ไหนวะมึงไหนมึงโอ้ยไม่ได้กูโดนฟัน ไหนมึงไหนมึงอ้าวเฮียมึงหายไปไหนวะ
คือแล้วคือแล้วขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ยมาวะ อันนี้หกสิบสี่หกสิบสี่คนอะ ฝั่งละหกสี่นะทีม
โว้ยเอ้ยเยอะชิบหายเลย เฮียเริ่มหน่วงๆแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียสงครามมันเป็นงี้เอง เฮ้ยเฮ้ยเอาแม่งเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลุมลุมไปเว้ย
เอ้ยมึงอย่าขานหนีมึงอย่าขานหนีมึงอย่าขานหนี
กดกดกดสามหรือสี่มันตั้งไอวอล
อ๋อสามสาม
เออตั้งไอวอล ไอวอลอยู่กลาง
มาดิ เฮ้ยมันว่ะเฮีย
อุ้ย
เกมเฮียก็ไม่รู้
กระแทกกระแทก
แทกกระแทกยังวิ่งกระแทก
อุ้ยอุ้ย ไปดิ ฝันสวยไปต่ออุ้ยแม่งโคตรเอาอะทีมเรา มึงดูทีมเราโคตรบ้า
ทีมเราโคตรบ้า
เอ้ยเข้าเข้าเว้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
เครื่องหินยิงเครื่องหินเครื่องหินยิงมึงดูดิปิวเลย
โดนเหี้ยอะไรวะ ก้อนหินยิงเยอะเหี้ย
ไอ้เหี้ยสมจริงไอ้ปิวเลยไปเว้ยไอ้ก็สี่ครั้ง
เฮ้ยกูมี Footman Vanguard แล้วก็ Knight กูยังเป็น Archer ไม่ได้ Archer เต็ม
เหรอ
เออกูเป็นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวขวานยักษ์อะไอ้เหี้ยมันดีกว่าไล่ฟาดอะ
ก็เวลาเกิดมึงเห็นบัตรเสียงทีมกดแต่สีแม่งตะโกนกันนั่งเกม ไปไปเว้ยไปเว้ย
ตะโกนตะโกนไอ้เหี้ยทางซ้ายมันโดนธนูยิงอะ
ไอ้เหี้ยมันเข้าทางไงวะ เฮ้ยไอ้แดงมาไอ้แดงมา ไอ้ที่นี่ชุดโอ้โห skin แม่งโคตรเท่ไอ้สัส แต่โดนกูฟันแน่ไอ้สัส
เฮ้ยเราเดี๋ยวนี้กูขอฟาดหน่อยขอขอกูขอกวาดหน่อย
เอ้ยมึงกดกด Q ดิ ulti ulti
กวาดหน่อย
Q แชน ulti
ตีเอ้ยตายเอ้ยตีเอ้ยกูกูกวาดกูกวาดหมดเลยไอ้วันไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ที่มัน ดัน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  โอ้ย เฮ้ยกูกูตกเขียวตายไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเออ ไอ้สัสเกมเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยยาหมดไอ้เหี้ยโยนยาให้หน่อยดิ กดกดสี่โยนยามั้ง
ไม่มีเลขสี่อ่ะ เฮ้ยเลเวลสองแล้วว่ะเหี้ยแล้วเนี่ย
มา มาแล้วมาแล้วไปว่ากดสี่กดสี่กดสี่ไปเว้ย
เออกระสีเชียร์เชียร์เอ้ย
ไปเว้ย เฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนโดนยิงตัวละเลย แม่งถ้าสมมติสงครามจริงเราคงเป็นโรคประสาทแดกไปแล้วจะเห็นอย่างเงี้ย
เออ
ไอ้บีมเลือดมึงอยู่บีมรอรอมึงก็
อื้อหือ
อุ้ยโอ้กูโดนสับ
สี่เอ้ยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ทีมมันคือนี่เว้ยแบบร่วมร่วมกันฆ่ากับเพื่อนอะ
เออเออเห็นละทีแม่ง assist ทีเป็นอกสี่สามสิบคนเลย
ใช่ใช่ กู assist แบบโอ้โหเยอะชิบหาย
มา เจอกู
เจอกู
เฮ้ย
นี่
อืม ไปเว้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนตีกูเยอะจังวะไอ้สัตว์ มึงโดนกูอ้าว
เฮ้ยข้างบนข้างบนธนูธนูธนู
ธนูธนูไอ้เหี้ย โอ้ยกูขึ้นมาฟันธนูกูขึ้นมาฟันธนูอุ้ยกูขึ้นมาฟันธนูอุ้ย
เอ้ยนะโอ้ยโอ้ยได้ โอ้มันกูว่าแล้วหน้าไม้ ไอ้ป้อมมาวะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหน่า
โอ้ยวูโดนปิว ไอ้ไอ้ป้อมห้ามเลือดกูทีห้ามเลือดกูหน่อยห้ามเลือดกูหน่อย
ไม่รู้ เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยห้ามยังไง
ห้ามเลือดกูห้ามเลือดกูกด
ห้ามยังไง
คนนี้คนนี้
ห้ามยังไงมันไม่เห็นมีขึ้นเลยอะ
มีไหมไม่มีจริงเลยเร็วกูจะตายแล้ว
เออ เนี่ยกูปายาให้อุ้ย
โอเคเออเลยเออมึงต้องปายาให้สวย ไอ้ป้อมแขนอ๋อแขนกูขาดมึงเห็นปะแขน
เห็นเห็น
กูขาด ไอ้เหี้ยแชงคูด เฮ้ยเฮ้ยแชงคูดมาไอ้สัส โอ้ยมาดิมา กูแขนเดียวอะ
โอ้ยที่สนามรบ ป่วย กูเข้าไปฟันใครได้บ้าง นี่แน่ นี่แน่มาดิมาดิ
อุ้ยแล้วกูฆ่าได้ด้วยนะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหกูโดนกระบองทุบอาคาดู
เฮ้ย เฮีย
อาคาดูกันเราไปช่วย
มาอะไรมาอะไรช่วยข้างล่างเลย
เฮ้ยขวาขวามือขวามือขวามือมันขึ้นบันไดมา โอ้ยใครยิงหน้าไม้อยู่วะ โอ้ย
โอ้ยกูยิงเพื่อนแม่นอย่างว่ายิงคนยิงศัตรูไม่โดนเลย ตอนนี้กูใช้มีดละนี่จ้วงจ้วงจ้วง
สวย
จ้วงตายไปสัตว์
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ขวานแม่งสับทีตายเลย
เออขวานแม่งเร็วทั้งเร็วทั้งแรงไง อุ้ย โอ้โดนหลังโดนเข้าหลัง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่นี่เพื่อนกูด้วยชุบกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นัวจัด
จัดอะ
อ๋อมันต้องนั่งยิงไอ้เหี้ยถึงจะแรง ไอ้สัตว์กูเพิ่งรู้
ส้มจริงไงส้มจริง
โอ้ยกูตาย กูตายเออ ไอ้เหี้ยคนนั้นก็มึงดูทางช่วยดูทางซ้ายหน่อยดิไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
โอ้ทางซ้ายมึงบุกกันข้างหลังแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูละไป ไอ้สัตว์มานี่ กูไอ้กันอู้อุ้ย
เหี้ยแม่งเก็บทอง
โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห อ้าวแล้วมาตีกันเองทำเหี้ยอะไรเอ้าเฮ้ยทีมเราตีกันเองมาดูดิ เฮ้ยทีม
มันไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ทีมทีมเราตีกันเอง
เฮ้ยมันอะไรจะขึ้นมาโอ้โหมันเปี้ยงอาวุธแม่งปักกูตายเลยเหี้ย
โอ้กูลงไปดูวะดูวันเลยมานี่ไอ้สัตว์มา
เปลี่ยนคลาสแล้วกูเปลี่ยนคลาสนัวดีกว่า
มันเข้าไปแล้ว
เฮ้ย archer กูจะ level up แล้ว เป็น archer ให้ level up กัน
โอ้โหไอ้สัตว์
เออไม่ธนูมันหน้าไม้ยิงยิงยากจริง
อุ้ยความปักตายเลยโอ้โหดูปักขาเลยมาดิมา โอ้โหไอ้เหี้ยปิวเลยโอ้โห ไอ้เหี้ยปิวนอกแมปอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เครื่องยิงหินน่ะ
โดนโดนนัดเดียวตายอ่ะ
เฮ้ยกูโยนหินใส่เพื่อน มาไอ้เหี้ยกูไล่เก็บมาแล้วกูไล่เก็บมาแล้วมามามายึดมายึด มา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  ไอ้อาแขนขาดใครช่วยชังคูดิ ไอ้ไอ้
ช่วยกูดี
ใครช่วยช่วยใครช่วยช่วยคูดิ
กูตายอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้อาเดี๋ยวกูช่วย ไอ้สัตว์มา
เฮ้ยกูเรามาช่วยมึงไอ้มาดาโลป๊อป อ้าวตายห่างกับซะแล้วไอ้เหี้ย
มาดารา มาดาโลป๊อป
ก็มา
เฮ้ยมึงจะมาตีนักธนูกูเหี้ยตัวตัวกูอยู่ไม่เห็นนักธนูแม่งเดินไปตีเลยเมื่อกี้ฮะ
ทีป่ะ
ไอ้เหี้ยมาว่ะ
เอาโซทีวันไอ้เหี้ยมึงฟันกูกลับด้วย ตายห่าไป
เฮ้ยไปล้วงใครไปล้วงนักธนูดิกูล้วงนักธนูเองไอ้เหี้ยมาดิตายสัตว์ โอ้โห ขึ้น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 
ขึ้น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 
ขึ้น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 ไปเว้ย
เฮ้เฮ้เฮ้กดสีกดสี
ตามเต็มตามเต็มกูไม่กดกันไป ไปเว้ยไอ้ไอ้อากดสีแล้วไอ้กดสีตามเว้ยไปเว้ย ไปเว้ย
กูดาว
ไอ้เหี้ย
เร็วเอาทายาทกษัตริย์ให้ตายไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งแม่งดูแม่งกันทายาทกษัตริย์ดีเหี้ย
เออเดินตามทายาทกษัตริย์เป็นม่อย
โอ้โหมึงดู
เต็มเลย
โลแตกโลแตก ไปลุมทายาทกษัตริย์ดิ ไอ้กู
ไอ้เหี้ยมันบล็อกโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ย
ทีเดียวตายเลยเหี้ย
เออไอ้เหี้ย
กูว่าคนแล้วอันนี้กูว่าคนมันจะมีมีมีเลือดไหมขอขอขอเลือดหน่อย
เลือดให้ไงวะ
กดสี่กดสี่กดสี่
กดสี่ ไม่เห็นมีเลยไม่เห็นได้เลยอ๋อยังไม่เต็ม อย่างนั้น
แค่ขาด
ไม่เป็นไร มาแล้วตะวันตะวันมีแล้ว เอาไป
โอเคได้อยู่ได้อยู่แล้ว ไปเข้าไปเข้าไป บีมบีมกูมาแล้วกันไว้กันไว้ นี่มาละไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป
จะตุยเลือดกันเลยนิดเดียวมาก
กดกดห้ากดห้า
เฮ้ย
เฮ้ย เอามาบีมบีมวัน ลุมโอ้โหเจ๊ท่าภาษาท่าภาษา
ไอ้เหี้ยยังไม่มียาเลยเดี๋ยวรอ
บีมกูหลับช่วยไอ้บีม อืมมาแล้ว
เออประสาน
น่ะกด X กับ Z อะอีโมด
นี่
สวยจัด
จ้า
แล้วไม่เกมมึงตัวตัว เข้าหลังไปบีเอ้ยบีช่วยกูตีบีเอ้ยขาลังแทงแม่งเลยเออสวยเอาอีก
โอ้ยเหี้ย ไป
เย้เฮ้ยยิงมึงเข้าไป
ไอ้เหี้ยเลือดเหลือนิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
เหี้ย เหี้ยมันทำได้ก็กูบอกแล้วไอ้เหี้ยแต่เลือดมันจะเหลือไป กูพร้อมบินกูพร้อมบิน
เอา จัดไอตีกันเลย
ไอ้เหี้ยเจ๊เจ๊ขอ
ไหนวะนายก
เออเอ้ย
โอ้แม่งยืนเรียงกันเลยไอ้เหี้ยมึงดูดิมันไม่ให้เข้าเลยไอ้สัส